โอ้ย
มันไฟฟ้ากับสอดตัวหนอแมน
บ่แมนมันถูกตัดตั้งแต่ต้นขั้วแล้วเขาจังสิกล้าดับ
แมนบอเขาจะไฟช็อตแท้
แมน แต่ว่า
โอ้ดับเพลิงเบิด4-5 ถัง6 ถังแล้ว โอ้แต่ยานให้
นะ นั่นเลย โอ้ยก็เสี่ยงชีวิตเรียนเขาไปเอากุญแจรถถอยรถมาผีหรอพอ
โอ้
ระวังรถกันนะ
ย ว้าย
โอ้โอ้
มองเป็นตะยานคือมองไฟฟ้าเนี่ย
โอ้ไม่อย่างนั้นมันอยู่ไกลโพด มีแต่ของ
แมนอยู่
มีแต่ของ
บ่เมียนนี่แต่มันใหม่ลุกขึ้นสายไฟตกคนก็ขี่รถเสย
คนก็บ่เบิ่งเด้อโดดเนี่ยสายไฟขาดรถผู้ใหญ่อันนั้นไป
ไฟอันอยู่ตรงไฟแดงมันมีหม้อไฟมีหม้ออหย่างก็พวกไฟเบื่อพวกอหย่างหลาย ที่แรกกัน มันห่อนหลายตีมันเลยเสียใหม่ แม่นหนาโรงเรียนแล้ว หนาโลตัสเลย ที่แรกรถติดด้วยเนี่ยเขาพากันอวยขึ้นเบิดเลยเนี่ย เขาพากันกลับรถกลับรถกลับรถเข้าหนึ่งสายไฟก็ย่อยลงย่อยลงไฟบึ้มขึ้นเทียเดียว แสดงว่าไฟท่านได้ตัดเบิดเดี๋ยวนี้เพราะว่าพวกพระอยู่เนี่ยเขาเลย ใส่น้ำบ่ได้ดอก
หน่อยแท้
ตอนแตกหน่อยๆนี่ก็
ไม่อีแม่ดับเพลิงดับเพลิงอยู่
ตั้งตัว
ถังมีแต่ถังน้อยๆโอ้โอ้
ข้างใน
ไฟแตก
โอ้ยนั่นแสดงว่าไฟท่านได้ตัดเบิดอยู่
แม่ไม่ได้ตัดเบิดเพราะหลายเส้น
จริงๆต้องตัดไฟกันเด้อ
หลายเส้นแม่
บ่แม่นมันสิแจ้งไปศูนย์กลางนะครับแล้วเขาก็สวิตช์ตัดออก
โอ้ยคิดไปห่วงไอ้
ตรงขามโลตัสเนี่ยเราอยู่หน้าโรงเรียน บ่แม่นหยังได้ย่านมันฮอดพี่
แม่นแม่
มันใกล้ๆนึงเนี่ยนี่ข้าวเดียวนึงเนี่ย
อุ้ยไปไว้อีก
แม่นมีถังดับเพลิงก็บ่เพียงพอดอกเนี่ย คันมันมา
มันก็มีคันเดียวนึงบอก
รถบ่มาเลย
จักไปทางไหน โทรหาตั้งแต่พุ่นแล้วเดียว
โทรหอดไปกรุงเทพ
เออ
ว่าสิโทษอะไรเห็นเขาโทษเลย
แม่จำอันที่คนนี้ละโทษติดก่อน
รถแถวนี้คือเฝ้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกเลยเหรอย่านมันล่าม มองนี่ก็มอไฟแรงสูงอีกต่างหากเนี่ย
เตะบอลเสย
ขันมาหอดพี่
เตะบอล
มาหอดน้ำสิทธิ์ขาดย่อยลงย่อยลงเบิดน่ะนะ
ไป
แตกค่อยๆหัวใจจะไหว
เฮ็ดงานก็บ่ได้กินอ่ะเอ้ย
มันแตกโป๊ะแรกๆไฟเข้าดับ
ตรงขามมันก็เป็นโลตัสเนาะสัว คันฮอดโลตัสนี่ตายเลย
โอ้ยอากาศร้อนแห้งดีจะโดดของเร็ว
ไฟไหม้อัน มันเป็นหมอหยังต่อหมอหยังแน่บัวเผาอยู่ตรงไฟแดงเนี่ยหน้าโรงเรียนโกธาเนี่ย เป็นตาย่านอยู่เด่นมันไหลมาน้ำใสอยู่ พูดแล้วเขาเจ้า พูดแล้วคนหยุดเบิดพูดแล้ว ผ่านบ่ได้แล้วสายไฟย่อยย้ำยางอยู่
บ่หูว่าอ้ายทายไป
อยู่หน้าโรงเรียนอะไรนี่ เอเสย
สักพักแล้ว
อยู่หน้าโรงเรียน
ประมาณ
หน้าโรงเรียนครับ
ประมาณ5 โมง
อยู่โลตัสนี่ตรงขามโลตัสนี่โลตัสอยู่ฝั่งนี่ นี่โลตัสอยู่ฝั่งนี่ตรงขามโลตัสบ้านโกธา
เราก็ย่อยลงไม่ย่อยเราก็บึ้มเลย
อุ้ยจะได้จังกามา
สั่นแล้วมันดับ รถน้ำข้ามเดียวหัวรัว
นี่เราคือสิ่ง
อยู่หน้า โรงเรียนบ้านโกธาครับไอ้
เรียนอยู่จ้ะ
นั่นแล้วเรื่องของเรื่องคือจากในน้อยหนึ่งเด้ เอิ่นจนไฟลุกบึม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 เขาเจ้าค่อยมา
ท่านบ่แต่มันกำลังลาม
บ่แม่นหยังเด้นี่ย่านเนาะเนาะนี่เนาะย่านสายไฟนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
มันทางโลตัสเนี่ย
การไฟฟ้า
ไฟใหม่อันหมออย่างบ่เฟิดมันหลายหมออยู่ซื้อเนี่ย จักหมอสัญญาณหมอไฟเบอร์หมอไฟแรงสูงหมออย่าง คัดมาหนาร้านเฮากับหมอไฟแรงสูงอีกเนี่ยมันเลยเป็นตาย่าน โอ้แตกพัวปัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้
เขาไม่คิดว่ามันใหญ่ เอาล้านตัว เอาว่าไปทำงาน
อีหลีรถจอดเต็มเลยเด้นี่หน้าโรงเรียนนี่ฟังหันนี่ พากันใหญ่รถหยุดถอยหลังเบิดเลย
โอ้ยสิ่งเลยจะว่ายากจังวะ
บ่แม่นย่านนั่นแม่ย่านนั่นแม่อันที่ว่าอันไล่มันน้ำแข็งก็
เมียนอยู่จ้ะ ถ้าคนมาสนใจไฟเล็กไฟหน่อยเนาะ
แม่นอยู่ค่ะมันเลยเตะ
โอ้ยบนเดียดโปโปโปอยู่
ตายเมื่อแรงสินอนยังไงเนาะบัดนี้เนาะเอาอยากเห็นเตะ ก็นอนเฝ้าของนี่แหละความหมาย
การเดินไปเฮ็ดงานมันไปไปยาก
ก็เป็นตาย่านอยู่
ไปเฮ็ดงานเลยยาก คุณมันล่ามไปป้าใหม่คุณเดี๋ยวคุณจะลงไปเลย
ก็นั่นแล้วไฟนั่นไม่ยาไม่ยังไปอีกแล้วได้บัดนี้
ถ้ามาถือตัวเตียงถึงจัง
โอ้ย ตาย่านอยู่เฟิร์ดมันแตกภาคอยู่นี่เขาเจ้าออกมาจากนี่เบิดได้เนี่ยเพิ่นประกาศอยู่ทางในได้เนี่ย
โทรแล้วค่ะ เขามา
โอ้ยขันมันประสานไงปานนั้นเนาะ <laughs> ก็อยากให้มันเป็นอย่างสั้นแล้ว นั่นไปใส่หมอนั่นอีกแล้วมันนี่ไหลไปใส่หมอนั่นอีกแล้วมันนี่ มาบ่ได้ต้องเข้าข้างวัดอย่างเดียว ไม่อยู่อัน ไม่อยู่หน้าโรงเรียน หัวหน้า ไม่อยู่อัน หน้าโลตัสเลยครับหน้าโลตัสบ้านโกธา น้ำกระดับบ่ได้แล้วไฟบ่ทันได้ตัดอยู่ ไฟแตกภาคๆอยู่เนาะ มันอ้อมหลังโรงเรียนก็บ่ได้แล้วไปตะย่านอยู่ เอาน้ำดักเตี่ย โอ้ยนี่แม่เนาะมันใหม่มาอยู่ได้นี่เนาะ นี่แม่ รถอีหลีจอดเต็มเลยเนี่ย บางงานเนี่ยใครต่อพากันใหญ่ พากันใหญ่ท่าน เนี่ยแหละมันสิใหม่มันน้ำกองสายไฟนี่เดี๋ยวนี้คันบ่ท่านมัน โอ้ยยังสิขี่มอเตอร์ไซค์เขามาอยู่เนาะ ไม่อยู่หน้าโรงเรียนครับ อยู่ตรงไฟแดงนาละโรงเรียนบ้านโกธาอยู่โลตัสอยู่ตรงขามโลตัส บ่ได้ไหมโลตัสเด้ ตรงขาม จักหมอยังเป็นหมอยังจักสายยังเป็นสายยัง มายุ่มมายางอยู่ ล่ามอยู่ได้น่ะมันล่ามมาเรื่อยอยู่ได้น่ะเนาะ มันล่ามมาเรื่อยเนี่ยมันล่ามมากับสายไฟเนี่ย เรื่องของเรื่อง ดับเบิดหรอไฟสินอนยังไงบุ๊บบัดนี้มาแรง <laughs> สิบ่ได้ซื้อน้ำแข็งรถตาจะฝ้าวปิดเด้อ แต่บ่ได้มันซื้อบ่ได้เตะ กระเซ็นไว้ สิกลับไปทางใดครับสิไปทางพี่บ่ อ้อมหลังเลยเนี่ย นี่ ข้างต้นไอ้ ร้านเค้กนั่นครับ ร้านเค้กออกไปทางนั้นก็ออกไปได้แล้ว นี่มันก็สิสอดหลังนี่เลย ร้านเค้กนะเขาร้านเค้ก คันบ่ร้านเค้กกับร้านการยางออกไปพุ่นมันก็ออกไปตลาดสี่แยกใหญ่เลยครับ เอา
บ่มีอารมณ์มาปุ่มปุย
บ่แม่นหยังได้เดียวนี่ย่านมันล่ามเนี่ย
แม่นอันไหนไปมันล่ามหน่อยมันบ่สนใจหนูว่า
นี่เด้ แม่นอยู่กับจักใส่หยังเป็นใส่หยัง อยู่อันนาอันอยู่ไฟแดงอ่ะพี่แพน ทีแรกสะเก็ดไฟนิดเดียวเองเด้อ
ตัดเรื่องไอ้มวย มันสิล่ามได้ไอ้
นี่แล้วว่างันรถจอดอยู่นี่แล้วว่างันเนี่ย
เขากำลังเลิกงาน แล้วสับไฟแล้ว
วัสวาเนี่ย ของอยู่ร้านทั้งหลายอยู่มีแต่ของผู้อื่น อยู่หน้าโลตัสครับนั่นครับโลตัส อยู่หน้าโลตัสอยู่ เสา จักหมอหยังอีหลีหั่นล่ะว่า จักหมอ ไฟเบอร์จักหมอ สัญญาณไฟแดงจักหมอไฟอีหยังสวิตช์อีหยังเนี่ยย้อน กองอาญาอยู่บ่มือหนึงกับมือหนึงแม่นอีหลี
ไปมันปวดเอาแห้ง
บ่มือมันแม่นบ่เอาคันไฟคันฮ้อนๆข้างนี้ไฟมาโลด มองได้สายไฟกองๆเนี่ย
ตกใจว่าไง
ไฟไหม้อันโอ้ย ไหม้เบิดละจุ่มนั่น จัง ยังเป็นอย่างตายเมื่อได้สิแล้วสิได้อาบน้ำสิได้เอาสิได้อัน สิได้นอนนี่เราเลี้ยงของเลี้ยง
ที่ซ้อมแล้วย่ามเดบ่สั่น
หานอนทงทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ ไปหาเซารีสอร์ทอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
ไปหาหอนั่งเถียงหน้าเพิ่น
ใช่เติมเพียความเขาก็ได้นั่งค่ะ
ตะย่านยวนลิ้น ตะย่านตรงที่มันระเบิดตุ่มๆเป็นจังหวะนี่ล่ะ สายไฟอยู่ตรงอันกลางถนนย่อยลงมาเบิดเดียวน่ะนะมันขาด ป้ายังบ่พออยู่ทางก็มีแต่ทางน้อยๆทางดับเพลิงเพิ่นก็ได้ นั่นๆ ขึ้นมาอีกวะเนี่ย
ขี้มันนี่แหม่
บ่แม่นหยังเด้ จักไปจักกองสายไฟเนาะ
โอ้มันคือแรงมาขับเบาๆบ่เนี่ย เอาดับแนวเด้วะ
เอ๊ะ อีหลีซุ่มที่อยู่ทางผลกับมานี่ได้เด้ อ้อมไปทางหลังทางผลก็ได้เด้มันได้สองทางเลยเด้อ้อมเอา ข่อยขึ้นยากในแล้วล้านข่อยเนี่ยแล้ว
เดี๋ยวก็ติด
เดี๋ยวก็ติดหรอ
มันจะติดยังไงอ่ะ พี่กิมไม่รู้ว่าไฟมันไปยังไงอ่ะ
ยังว่าอยู่ ดูปลั๊กไฟดูสายไฟ
ไม่รู้มันไปยังไงอ่ะไฟเอาจริงๆแล้วนะ ใช่
แน่วันนี้น่ะ
ไม่นอนหรอก
เพราะตรงนี้มันหม้อแปลงใช่ไหมล่ะเนี่ยแหละกลัวไม่ได้นอนพี่กิมเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่แค่ร้านรับจำนำและร้านจักรยานด้วยนะฮะ ร้านยาด้วยนะครับ ทั้งแถวเลยนะครับโลตงโลตัสไทยรุ่งโรจน์
การติอ๋อคนละเส้น
ไม่ได้กลัวอะไรได้กลัวมันมากับสายกลัวมันมาอย่างนี้
ใช่รอดูเหมือนกันใช่แต่ว่า
ถ้ามันถึงเนี้ยเนี่ย มันยากไหม
เขาดับได้แล้วมั้งเขาไม่มีอะไรแล้วล่ะ
ดับได้ที่ไหนแล้วนั่นน่ะ
ยังไม่ดับเลยไม่ใช่
เอ้ยเหลืออีกนิดนึง
สารเคมีหมดแล้วติ
หมดแล้วเนี่ยกำลังไปเอามาอีก
ประเด็นคือเขามาตัดไฟแล้วใช่ไหมอ่ะ
แล้วถังมีแต่ถังขนาดไอ้20 ออนเอง
ประเด็นคือใช้น้ำก็ไม่ได้
แล้วน้ำก็ดับเหรอ
น้ำไม่ได้ก็มันเป็นไฟ
กลัวมัน
อ๋อหมายถึงอันนี้
ไง
ถ้าอย่างนี้คือน้ำเรามาไหมฮะ
ไม่น่าจะนะแต่หยกสักเขาเอาหมดแล้วอ่ะ
เอาลงแล้วเหมือนกัน
ไม่ได้เอาลงอะ
ไม่ใช่เขาตัดไฟหมดแล้วเหรอ
ตัดแล้ว
เออ
เขาตัดแล้วล่ะแต่เมื่อกี้กลัวเฉยๆเพราะมันระเบิดตูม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 
แต่ว่าดึงสายอะไรออกเฉยๆกลัวมัน
กลัว
มาแรงไฟสิมาบ่เนาะบัดนี้ <laughs> จังหวะเอื้อยกำลังโซกันนี่แหละว่าสิได้นอนบ่นี่ มันยังนอนยากใช่ไหมหนึ่งวันนี่บ่ได้ไปเซารีสอร์ทอีหลีติบุ <laughs> เข้าในเมืองเซารีสอร์ทนอน เอามาแม่นสิออก
ร้านเสริมสวยไอของออไงดับหรือเปล่า
ข้างนอก
ไม่น่าดับมั้ง
ไม่ใช่ ดับนะเพราะว่าไฟกระพริบไปถึงโน่นเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่
เราไม่เห็นนางโทรมา
ไฟไอเนี่ยมันกระพริบกระพริบ
นางไม่โทรมารายงานข่าวติว่าไฟดับ
มันไม่ได้โทรมาแต่ขับรถไปก็เลยพยายามบอกมันว่าให้ไปย้ายรถเพราะว่ารถมันอ่ะมันอยู่ใต้สายไฟ
อ๋อ
นี่ไม่มาจอดตรงนี้
ยังว่า
เมื่อกี้รถ เต็มอยู่เนาะ
รถคันดำไม่รู้ของใครละคันสุดท้ายแล้ว
ของอันนี้แหละ ยังติดล้อหรือไงนี่แหละเห็นวิ่งออกมาจากทางนั้น
ใกล้เทศบาลนี่ไม่ใช่ยังไง
น่าจะมีถังดับเพลิงอันมาตรฐานอันใหญ่ๆนะอันที่ว่าฉีดแบบ
จังหวะนี้มันไม่ทัน
พุ่งๆหน่อยไหม
นี่ไง
กับไอ้ไฟฟ้าน่ะน่าจะมีเนาะใกล้ๆไฟฟ้านี่เดียว
ยังว่าอยู่
จากกองสายไฟ หายหมดเลย
จะเอ
หายหมดเลย
ไม่เหลือ
โอ้เขาอยากได้ไร้สาย
ลงไฟแดง
ถ้างั้นระวังตัว
ใคร
มอดไหม้ไปหมดเลย
เด้อ
เออใครบอกไม่เอาสายไฟ
พี่พรบ้าน มาปลอบใจผู้บ่าวเงินติดหล่อไหมเขายืนเต็มอยู่เนี่ย
พูดถึงมาเร็วก็ดับไปแล้วนะ
เปิดห้องถ่าถือไฟมาน้ำแดง
เดี๋ยวผม
เปิดห้องอยู่ใส่เอาเลย
มันระเบิดตุ๊บ
พอได้ขึ้นอย่างยังได้ขึ้นอย่างยังมาแรกมันสิได้นอนบ่ซื้อ ดับแล้วล่ะดับแล้วล่ะ ไปช่วยเพิ่นแม่ อยู่ใส่พอลุง อยู่หน้าโรงเรียนบ้านโกท่าครับอยู่โลตัสอยู่ไฟแดง
เดี๋ยววันนี้ใช้น้ำดับไฟไม่ได้แต่เขาเหมือนค่อยๆสาดเข้าไปนะพี่
เขาก็กลัวเหมือนกัน
ใช่ใช่
พี่คือมาตลาดยกเมื่อกี้เพิ่นมาส่งยาเหรอ
ใช่
ยายหมวยมาส่งยาเจ้
ใช่พี่หมวยมาส่งยา แกมาแกลงมา
แน่อยู่ใส่อยู่หน้าร้านนี่แล้ว นี่อันนี้หน้าร้านเนี่ย ดีเด้อบ่มาฮอดพี่ ได้เฝ้าย้ายรถว่าซั่นเด้
ที่ว่าเขาบอกว่าอย่าอยู่ใกล้สายไฟ
เขาห้องตาตัดไฟได้นี่เขาก็เลยห้องตาใส่น้ำได้ ว่างั้นเขาบ่กล้าใส่แล้วจักสายขาดบ่ขาดแล้ว
เอาดับแล้วดับแล้ว
ดับแล้ว
ข้างบนข้างบน
แต่วันนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้ไฟหรอกหรือว่า ดูแล้วน่าจะใช้เวลาโขอยู่
น่าสิโอเคแล้วล่ะมั้ง ที่บ่โอเคก็คือเฮาตอนสินอนนะ
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ไปเช่าโรงแรมเนี่ยวะ
ถ้าไม่ได้จริงๆก็ มันนอนไม่ได้แล้วก็ต้องไปเช่าแล้ว
ก็เปิดไม่ได้นะเรื่อง
อุ้ยข้างบนข้างบนนนนนข้างบนนน ข้างเทิงผู้หน้ามัน ยางนูน
จะไม่มีไฟแน่เลยทีนี้
เออ มันลุกขึ้นมาได้อีกเด้ถ้ามันไอ้นี่อยู่เนาะ ถ้ามันตุ้มขึ้นอีก
มันก็เก่าแล้วอยู่เหมือนกันนะมองไปเนี่ย
มันไม่ใช่แค่ก่อนมันเยอะด้วย
จนว่าเสามันจะ
จักหม้ออะไรเป็นหม้ออะไรใช่ไหมล่ะ
แล้ว จริงๆ
จักหม้อไฟเบอร์จักหม้อทีวี
ว่าเสาอ่ะมันเอ็นแล้วอ่ะ
จักหม้อไฟแรงสูงจักหม้อสัญญาณไฟ สายไฟก็พันอยู่ ว่าแม่นนั่น ว่าแม่นเส้นก๋วยเตี๋ยวเว้ย ระวังนะย่ำเคลื่อนห่อนเด้
เอาของเปล่า
บอหลานนั่นล่ะ อะไรเอิร์ธ ฮะ ใครจะเช็ด อยู่หน้ากระจกน้ำสีฟ้าของใครของมันเหรอ ของพี่ออเหรอ แล้วมันบอกว่ายังไงล่ะ พี่จะรู้ไหมล่ะ ของใคร ของพี่อ๋อมั้งน้ำขวดน้ำสีไอ้เหลืองอ่ะ ที่มันเป็นสีเหลืองกับสีใสๆอ่ะ ไม่ใช่ของพี่นะ เออ ที่ยืนดูนี่ไม่ใช่อะไรเด้อ จะได้มั่นใจ <laughs> จะได้มาเพราะร้านเรามันอยู่ตรงนี้ไงความหมาย
ไม่ ว่าแบบ มาตามสายหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คิดอยู่นะตอนแรกอะ
โอ้ยเมื่อกี้มันยิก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 มาอย่างเงี้ยแต่ละ
โอ้ยแต่คนไฟแดงก็ยังไม่ยังกล้าจอด
ไม่ได้ไปล่ะ พละมือเอื้อนมือเฮือเง่าเลยแบบนี้ เป็นอะไรเหรอครับพี่เจ๋งกฤษดา อันไฟใหม่ครับไฟใหม่ไฟใหม่เสาไฟใหม่หมอ มันแห่งล่ามมันเลยเป็นตะยาน มันลุกแห้ง ดับแล้วล่ะ แต่ขออย่าให้มันลุกขึ้นมาอีก
คงไม่แล้วหรอมั้ง
โอเค จบการรายงานข่าว มัน <laughs> ไลฟ์สดเด้ จบการรายงานข่าวเด้อเจอกันใหม่คลิป